No.
เดี๋ยวจะ spin spin นะ ห่างร้อนจริง โอเคเอากินใช่ไหม
อยากกินใช่ไหม
เอาละค่ะ วันนี้เดมี่อ่ะ เดมี่ถือ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Waffle นะคะ จากนี่ มันหวานญี่ปุ่น โอ้โหเดมี่ดูนี่ อันนี้เป็นมันหวานของญี่ปุ่นนะคะก็เอาไป
อ่ะเดี๋ยว มีครับเดี๋ยวมี
นึ่งหรือว่าย่างก็ได้ แล้วเราก็เอามาบี้บี้บดๆอย่างนี้นะคะ อ่ะ Dylan เอานี้เทใส่นี่
Dylan,
อันนี้คือแป้ง
teach Demi how to do it, okay?
อ่ะเท
Demi จับด้วย
อ่ะเดมี่จับช่วยกัน โอเค อ่ะเอาละไปเดนโอเคอ่ะเดเลนคนๆหน่อยสิเก่งมาก
Oh no! Jimmy!
ไม่เป็นไรเดมี่อยากกินไหมเดมี่อยากกินไหมแต่ดีลองให้เดมี่กินดูได้ค่ะชวบเข้ากันแล้วใช่ไหม
Demi, what's this called?
โอเค
Flour!
Flour. Can you teach Demi how to say it?
Jimmy, flour!
อันนี้แป้งเดมี่อันนี้ Now Dylan <laughs> กินเปลือก
Demi ชอบกินเนาะกินนี่กินนี่อืม
Mommy.
อืม
Mommy.
ว้าวอร่อย
Do you have to crack some eggs now?
Yes, you gotta crack eggs and put it in here. เตลันตอกไข่
ไข่ Jimmy Dylan แจกไข่
ตอกไข่
ตอกไข่
อ่ะ Dylan เอาไข่แดงใส่ในนี้ โอเค good job ลองนี่ ตูม โอเค แล้วก็ไข่ขาวมาเทลงอันนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเดมี่มาช่วยโอเค Dylan ทำซะแล้ว We are going to mix mix เดมี่คนๆ พี่ดีคนๆด้วยกัน อ่ะ คนๆ
Dylan, teach Demi how to do it. Explain to her.
เดมี่คนคน
Dylan เทน้ำตาลนี้ลงไปด้วยครับ
ไข่
ไข่
อันนี้ไข่
อันนี้อะไรนี่อันนี้อะไร
เกลือ
sugar ภาษาไทยคือ
ภาษาไทย น้ำ
น้ำตาล
น้ำตาล
โอเค เทให้หมดเลยครับ
ไม่คน
นี่คน
ไม่คน
นี่นะคะ ไข่แดงกับน้ำตาลให้เข้ากัน Dylan ทำ Dylan คนอีก โอเค อ่ะ เอานี้ใส่นี่
Sweet potato
ภาษาไทย
มัน
ภาษา
มัน
หวาน
โอเค อ่ะ Dylan คน
คูคาเคคูคาเค
เข้ากันยังเนียนยังเนี่ย เดมี่เทให้พี่ดีหน่อยโอ้เก่งมาก อันนี้คืออะไร Dylan
น้ำมันมะพร้าว1แก้ว
หอมไหม
It smells like croissant.
Smells like croissant อ่ะ
เอ้า
คนให้เข้ากันเลยครับ
No. No.
ไม่ได้
No, don't do that.
This is อันนี้วานิลานะคะ Smells good. อ่ะ คนๆ อันนี้เราจะใส่นมแล้วนะอ่ะเดมี่ช่วยพี่
อ้าวเดมิเท
Dylan เท
No.
นมอ่ะคนเร็ว Dylan คนค่อยๆนะเดี๋ยวหกหมดนะคนนมเบาๆครับ
แป๊บ
อ่ะเทลงนี่ครับเดี๋ยว
What now?
We're gonna pour that in there. อ่ะค่อยๆนะเทแล้วเดมี่คนนะ
<laughs> ว้าว
เดี๋ยวจะ spin พอช่วยดูก่อน Speed number one. Dylan, do you think you can do it for mommy? อ่ะ Dylan เปิดเบอร์หนึ่งครับโอเคอ่ะแล้ว Dylan เทน้ำตาลลงไปช่วยมิหนึ่งสองสามโอ
คนไปเรื่อย
โอเค โอเค ไข่ขาวเสร็จแล้วมาแล้วอุ้ยเดมี่ดูนี่
Let me do.
เดมี่อะไรเดมี่โอ้ย
โอ้เดมี่ดูนี่
ว้าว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 
ว้าย เดมี่ดู ไข่โอ้โห
ว้าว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 
ไข่นะคะ โอ้โห ตีแล้วนะเดี๋ยว Dylan จะคนเข้าไปนะ Isn't it? Oh yes, it's almost done. Okay, Dylan, mix mix. เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้ แป้งวาฟเฟิลของเราแล้ว
Pour this in there.
นี่ นี่เราจะให้พักไว้ 15ถึง 30 นาทีนะคะ
พี่ดีหน่อย ดูพี่ดีเช็คพี่ดีหน่อย
เดี๋ยวเราจะเทแล้วนะคะ โอ้ยร้อนมาก ดูนะ Dylan ดูนะ เดมี่ดูนะ one two
It's melting like magical.
โอ้เดมี่ดูสิ
ว้าว
ว้าว ดูสิ
It's melting like magic.
Wow, look at that. Yeah, it's cooking.
Cooking, it's cooking.
ปิดใช่ไหมปิดใช่ไหมใช่นะ โอเค โอเคเอาปิดนะฮุบ
ว้าวมาแล้ว
โอ้ เดมี่อย่ามานะ ร้อนหกหมดเลยทำไงเดมี่ ไม่เอาเดมี่
ไม่ทำให้มันร้อนมันร้อน
ร้อนร้อน Almost finished, almost ready. อุ้ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว one two three
เปิด
ว้าว
ว้า
เอาเดมี่ระวังลูกร้อนพี่แม่เอาลูกกลางห่างห่างร้อนจริง
ว
โอเคเอากินใช่ไหมกินนะ
อยากกินใช่ไหม
เดี๋ยวมามีเอาให้กินนะ
เดี๋ยวไม่อยากกินแล้วใช่ไหม
Yummy, yummy, do, do, do.
มามีจะกินนะโอเคเดี๋ยว มามีทำให้นะ
เป่าเป่าเป่าเดี๋ยวไม่เป่าเดี๋ยวไม่เป่า
โอ้อร่อยไหมเดมี่ อร่อยไหม
Is it good?
โอ้โห เดมี่เอาอีกไหม
More than two thumbs.
อร่อยใช่ไหม Yeah, that's good. Yeah. อ่ะ Dylan กินเลยอ่ะ อ่ะมีอ่ะ เป่าด้วยเดมี่เป่าด้วย เดมี่เป่าด้วยนะ เป่าด้วยนะ อร่อยใช่ไหม
Wow. Two thumbs up.
ทำมาจากอะไรรู้ไหม นี่
ฮะ
นี่ เราทำมาจากนี่เลยนะคะ มันยี่ห้อนี้
แต่มันอร่อยมากนะรสชาติไม่เหมือนแบบว่า
จริงเปล่า
Waffle ธรรมดา
จริงหรือเปล่า
มีความ creamy ความหอม
เอาแน่นอนฝีมือแม่สิอะว้าวอ่ะเดมี่แกะเปิดซิเปิดซิอะไรอ่ะ
อืม
ดูซิโอ้โหไหนดูซิอะไรอ่ะ
Potato.
โอ้โห potato
No, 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 no.
ที่แพ็คมาเรียบร้อย
อ้ำอ๋อร้อนมาร้อน
No, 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 no.
อืมนี่เป็น snack มันหวาน
ใช่
นี่
No.
อืม
กินเลยกินเลยกินเลย
อร่อยนะแพ็คมาเรียบร้อยดี
อะไรอะลูก จ้ะ
อืมขอบคุณครับ
เติมพลังแล้ว เติมพลังแล้ว Dylan wheels on the bus go round and round. Sing it and round, round and round. The wipers on the bus go swish, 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 swish.
The driver on the bus goes beep, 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 beep.
Beep beep beep, the wipers on the bus
The driver on the bus goes beep, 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 all through the town.
all through the town.
<laughs>
เอาละค่ะนี่นะคะก็เป็น Waffle มันหวานของพวกเราที่เด็กๆชอบมาก ร้อนใช่ไหมมันร้อน
เฮ้ยอร่อยจริง กินง่าย
มันเป็น Waffle ที่ทำมาจาก
ไม่เบา
แป้งข้าวเหนียวนะคะ มันก็จะออกเป็นเหมือน Waffle โมจินะคะ แล้วก็ทำจากมันหวานก็จะได้ความหวานธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นความหนึบๆ อร่อยมากเด็กๆชอบ เดมี่ชอบไหมคะ
นี่กินไม่หยุด กินไม่หยุด
อร่อยไหมอือหือ
ขอบคุณครับ โอเค